โอ้โหหยดลงไปแล้วฮะนี่คือน้ำปูร้า
ถูกต้องค่ะ
เจ๊ตับนะฮะพริกป่นหนึ่งถ้วยครับเทลงไปจ้าโอ้โห เอาลงไปคลุกเลยครับมะนาวครับนี่โอ้โหแซ่บๆมะนาวเป็นลูก สดๆมันเป็นเมนูที่บ้านๆนะทุกคนอันเนี้ยก็คือคลิปนั้นคลิปแรกคลิปที่สองคือกินที่บ้านป้าฝนคือไส้ย่างเกาหลีคลิปที่สามคือกินที่ไม่ใช่มาถ้ามาจำไม่ได้อย่างงี้มาออกออกไปเลยครับ
ใช่อ่า ปูดอง อันไหนอะไร <laughs> เดี๋ยวออกจริงนะงอนนะ
เนี่ยเนี่ยออกเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกกล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า
Banana.
เอ้ยรู้มะม่วง
Mango.
อ่ามีดมีดมีด
Ito. Ito.
อิโต
โอ้ย นี่วันนี้อยู่กับเพื่อนซีด้วยสองคน
ใช่ วันนี้เพื่อนอยากกินเมนูแซ่บๆทุกคนก็เลยจะตามใจเพื่อนค่ะ
ไปไหน ก็คือพาเพื่อนมาตลาดเลย
ต้องจะบอกว่าคลิปที่แล้วที่ป้าฝนมาก็คือปูไข่ดองนางกินไปแล้ว
อ่า
แต่ว่านางยังไม่เคยกินแซลมอนกับกุ้งดอง
อ่า อ้าววันนี้ต้องมาทำ
ใช่แต่ว่าที่เนี้ยเราอะทำทิ้งไว้แล้วทุกคน เพราะว่าจริงๆมันต้องใช้เวลาแล้วก็กว่าแบบนางจะมีคิวมาหาเราอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำยำมะนาวข้าวคั่วน้ำปูร้าทะเลดองไปเลยครับแล้วมะนาวนี่ลูกเท่าไหร่ครับตอนนี้
อืม ต้อง ต้องค่ะ ใช่
ห้าบาท
ห้าบาทเลยใช่ไหมลูกหนึ่งนี่
เอาแค่นี้พอแล้วค่ะ อันนี้ไม่เอาค่ะ ใช่แล้วก็ให้ป้าแกะให้ด้วยได้ไหมคะ
ให้ป้าแกะหอมให้ด้วยเหรอ ได้เหรอป้า
ได้
แกเมื่อกี้ไปซื้อเส้นเล็กแล้วเขาเอาเงินสดอย่างเดียว
ฮะ ใช่ป๊าป๊ามีไหมสด
สามสี่บาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาจากบ้าน
ยืมป้าสามสี่บาท <laughs> ยืมป้าเหรอโอนให้เอาไปซื้ออะไร
ใช่ปกติก็จะชอบอย่างเงี้ย
เส้นเล็กตาดอกบัว
เอาไปทำอะไร
นางชอบกิน
เห็นคลิปเห็นคลิปนั้นแล้วอยากกินบ้าง
อย่าบอกนะจะเอาเส้นเล็กไปทำกับไอ้ยำมะนาวอ่ะ
ไม่ฉันก็แบบ
มันไม่มีหมูกรอบ
ไม่ใช่ฉันฉันแบบกินถ้วยเล็ก
อ๋อ
ของเงินสี่สิบบาทแล้วเดี๋ยวป้าบวกไปนะ
ๆอุ้ยทำไมทำแบบนั้นนะเธอ
<laughs> ขอเงินป้าสี่สิบบาท
เดินไปกดตังค์ไหมเดินไปกดตังค์ไหม
สี่สิบบาท
ไม่มีตู้แถวนี้
ไม่มี ขอเงินป้าสี่สิบบาท
โอนโอนคืนเดี๋ยวนี้เลย
จะบอกว่าขอป้าประจำใช่ไงเดี๋ยวป้าบวกกับค่าของไปไง
มา <laughs> นี่ไม่ยอม
แค่นี้ค่ะป้าวันนี้
ขอตังค์ป้าสี่สิบบาท ไม่มาดูมันอาย
เราไม่มีคนพกเงินสด
ฮะ
มาที่นี่เราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆทุกคนเพราะเฮียวิ่งเล่นอยู่ในนี้ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะอ่าเส้นเล็กแบบนี้เลยทุกคนใครอยากกินนะไปซื้อตามตาดอกบัวอ่ะอันนี้คือข้าวคั่วกับพริกนี่ทุกคนดูดิมาซื้อตลาดอะถุงละสิบบาทถุงละห้าบาทอย่างเงี้ยซื้อตั้งเยอะเท่าไหร่
หกสิบห้าบาททุกคน
อ่ามาไอ้ฝนมันอายที่เราไปเอาเงินป้าเขา
ฝนไม่รู้ไงมาขอเงินป้าบอย
นี่มันยังมาคุยกับป้าอยู่เลย กลัวอะไร
หาว่าหนี
ไม่มี
เลยรีบมาก่อน
ไม่เป็นไรฝนเป็นไรฝนกลัวป้าเขาแบบหาว่าเราหนีเหรอ
ป้ารู้จั ก
ใช่ ต้องรีบวิ่งกลับมา
ร้อยห้าสิบแล้วก็ผักด้วยนะคะคุณป้า
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็ซื้อของที่ตลาดเสร็จเรียบร้อยเมนูวันนี้ต้อนรับป้าฝนกลับมานะฮะทุกคนเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าอยากให้ป้าฝนกลับมากินวันนี้เขามาแล้วนะฮะแล้วแม่บุ๊กก็ทำทะเลดองไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
เพื่อรอเลย
ต้อง
นะฮะแล้วก็ทำยำมะนาวข้าวคั่วน้ำปูร้าวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านครับไป มาแล้วฮะทุกคนนี่คือมะนาวสามสิบลูกนี่มาถึงทำอะไรก่อนเนี่ยมะ
มะนาว ต้องค่ะ หั่นมะนาวค่ะ
ยำมะนาวข้าวคั่วน้ำปูร้านี่ฝนเคยกินไหมน้ำปูร้าไม่ใช่ปลาร้า
อือหือ
ไม่เคยเคยกินแต่น้ำปลาร้า
นะ เป็นปูนำเข้าจากอินโด
อันนี้ปูจ้ะไม่ใช่
อินโด
ปูนา
มาถึงก็ต้องหั่นมะนาวแบบนี้ครับยำมะนาวก็ต้องหั่นมะนาวฮะนี่วิธี
หืม ใช่
หูเปลือกบางมากเลยดูดิ
หั่นมะนาวแบบ ใช่เขาแบบ
เชื่อมาไหมว่าตอนนี้ป้าฝนคือน้ำลายแตกเพราะนางชอบอะไรแซ่บๆอย่างนี้ทุกคน
อ่า
ชอบกินบางทีแบบกินมะนาวแบบเป็นลูกเลยอะ
อ่าเหรอ
แบบบีบเนี้ย
เฮ้ย
จริงเราชอบกินมะนาว
เสร็จแล้วทุกคนมันจะเป็นแบบนี้
อืม
บางเชียบ
มะนาวของเราบางเฉียบเนี่ยฝนอยากถามว่าในมุมคนดูอ่ะหมายถึงว่าเวลาเราเปิดคลิปดูเงี้ยห้อง BB Memory เนี่ยดูแล้วรู้สึกยังไง
นี่ไงอนุภาพเส้นเล็ก
เอา
น้ำลายไหลไงก็ต้องไปตามล่าหาของ
เนี่ยค่ะ
ต้องตำล่าหากิน
ใช่อย่างเส้นเล็กลอยน้ำตาดอกบัว
เส้นเล็กหมูกรอบใช่
อ๋อวันนี้ต้องกินให้ได้
ใช่แต่ว่าต้องเป็นอะไรที่มันหาง่ายๆนะอันไหน advance หรือล้างล้างยากๆก็ไม่ตามไงไอะอย่างหมูกรอบมาไปเดินไปซื้อได้ใช่ไหม
อืม อ่า อ่า
อ่า
อย่าง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงล่าสุดป้าฝนไม่ไหวแล้วครับไปคว้ามีดในห้องครัวครับมาช่วยกันทำแล้วฮะเดี๋ยวมาดูครับ
สงสารแม่แต่ว่าทำช้านะคุณแม่ไม่ไหวทำไม่
ใช่กว่าจะหมด
ทำไม่ได้
ได
สามสิบลูก้อ่ะเดี๋ยวดูป้าฝนว่าฝีมือเป็นไงนี่ทุกคน
ปอกแบบ มันไม่ได้เธอเห็นไหม
เฮ้ยได้
ได
โอ้ย
ดูฝีมือป้าฝ้นกับดูฝีมือแม่บุ๊คครับ
ใช
ไม่ได้ค่ะดิฉัน่ไม่ได้ดิฉัน
เอาละครับเมื่อกี้หมามาบอกว่าอะไรบอกว่าป้าฝนน่ะเขาใช้มีดเก่งเพราะว่าเขาใช้อุปกรณ์เยอะในการทำอาหาร
ถูกต้อง
เอ้ยเขาเป็นคนทำ
อ๋อ
ทำครัวขนม
ขนม อ่าอันนี้จบเมอร์ลองกระลองบองเบอร์เมอร์ลองกระลองบองเบอร์
มองกระมองบองบลาบี
ป้าสถาบันเขาเสียบท
ชื่ออะไรนะสถาบันป้าฝนจบมา
มองกะละบี
มองกระบีด
ไม่ใช่เลอกอดองเบอร์
อ๋อจบเลอกระดองเบอร์มานะฮะ
ใช
ก็เรียนได้
่
ใครอยากกินขนมหรือน้ำกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยสูตรป้าฝนนะฮะสถาบัน
เชฟอินดี้ไม่ได้มีทุกวัน ไม่ได้มีตังค์อย่างเดียวก็ซื้อได้ต้องมีดวงด้วยถึงจะได้กินบอกเลยค่ะเพราะว่าเชฟอินดี้
ใช่เพราะว่าเจ้าของร้านจะมาอยู่แบบนี้นะฮะ
เชฟอินดี้มากอยู่ทุกที่ที่ไม่ใช่ร้านตัวเอง
ใช่ครับร้านเขานะเดี๋ยวขึ้นให้ครับนี่ครับ
รีไทย
รถเมนคาเฟ่ลาดพร้าวเท่าไหร่ครับแปดสิบ
สิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
เก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งเก้า
เก้าสิบเอ็ด
แปดสิบป้า
เก้า
พาไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหาใคร
หนึ่ง เก้าหนึ่งเอาป้าไปหาใครป้าไปหาใคร
ใช่ป้าไปหาใคร
มันแถวนั้นมันก็มีนิดหน่อยแหละร้านทำผมร้านอะไรอย่างนี้เออ
ป้าไปหาใคร ป้าไปหาใคร
ป้าฝนตอนนี้เราได้มาแล้วครับมะนาวทั้งหมดเกือบสิบลูกแล้วฮะคุณมีเวลาเหลืออีกสี่นาทีครับคุณคิดว่าเมนูวันนี้คุณจะเป็นยังไงครับแม่บุ๊ก
ได้แต่นั่งมองเพื่อนกินค่ะ
อ่ะป้าฝนวันนี้คิดว่าเมนูวันนี้รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนฮะ
แซ่บซีจะใจสถาน
อือหือเอาละครับเนี่ยทุกคนพอทำเสร็จปุ๊บแม่บุ๊กก็จะเอามาเรียงแบบนี้เรียงเพื่อทดสอบตอนจัดจานว่าสวยไหมนี่เป็นคนที่รอบคอบมากฮะนี่ทดสอบก่อนว่ามันเรียงขึ้นไปได้ถึงที่สวยไหมแล้วจานนี้ก็ยกเลยวางได้เลย
วิธีการจัดจาน อืม ถูกต้อง
แล้วก็เอาน้ำยำมาราด
ใช่ค่ะ
นี่ทำไปปรึกษาเรื่องการจัดจานไปเอา
ทำไม่ได้ก็รื้อใหม่
สูตรยำมะนาวข้าวคั่วน้ำปูร้าแม่บุ๊กทำยังไงครับ
น้ำตาลนะคะ
ไปถึงน้ำตาลปี๊บหนึ่งก้อนเสร็จแล้วก็
น้ำปลาค่ะ
นี่ทำไม่ยากเลยทุกคนไม่ต้องอุปกรณ์ไม่ต้องยุ่งยากเลยฮะ
ใช่
อยู่บ้านก็ทำได้เนาะอย่างเงี้ยเข้าครัวแล้วไปหาเนี่ย
ต้อง
ไม่มีน้ำปูร้าก็ใช้ปลาร้าแทน
ใช่
เอาน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาละลายครับ
อืมน้ำลายแตก
นี่แตกยังไง
อยากกินอ่ะ
มันเป็นยังไงอาการอ่ะ
ตอนเป็นเด็กมาชอบมากเลยนะมะม่วงกับน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยฝานมะม่วงบางๆแล้วก็โรยน้ำตาลแล้วก็คลุกกับน้ำปลา
กินเล่นๆเหรอ หลายคนก็ทำแบบนี้จริงๆน้ำตาลน้ำปลาละลายเข้ากันดีเสร็จปุ๊บโอ้โหหยดลงไปแล้วฮะนี่คือน้ำปูร้า
มาชอบมากตอนเด็กอ่ะ ถูกต้องค่ะ
เจ๊ตับนะฮะ
น้ำปูหลั่นล้า
น้ำปูหลั่นละมันคือเอาปูมาทำแทนปลาถูกไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วมี glitter ใส่ลงไป
อ่า ไม่ใช่ glitter มองไม่เห็นในกล้องนี่ทุกคนตอนนี้มันก็จะประมาณนี้แล้ว
กลิ่นคือหอมมาก
และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ พริกป่นหนึ่งถ้วยครับเทลงไปจ้าโอ้โห
อืม
แซ่บแซ่บว่ะทุกคนดูนี่ดิแซ่บแน่นอนมองเผินๆเหมือนอะไรบ้างมะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพริกป่นน่ะ
จับฉ่ายอะค่ะ
จับฉ่ายใช่ที่แม่ทำให้กินน่ะแล้วก็ตามด้วย
ข้าวคั่วค่ะ
ไปเลยครับง่ายๆเลยครับเพื่อนๆที่จะทำตามไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้นะ
ใช่
อยู่บ้านทำง่ายๆก็แค่แบบถ้วยเล็กๆพอน้ำลายแตกแล้วอาการน้ำลายแตกเขาเรียกว่าอะไรนะมะน้ำลายปี๊ดเหรอ
ถูกต้อง น้ำลายสอ
อ๋อน้ำลายสอเฮียเรียกน้ำลายปี๊ดเออสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้ก็คือหัวหอม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ใส่ลงไป อื
เอาดี
มาเคยกินนี่ป่ะมะม่วงกะปิ
ๆอือฮึ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยหลังจากชิมเสร็จแล้วปุ๊บน้ำมันอร่อยมากตอนนี้แซ่บมากเอาลงไปคลุกเลยครับมะนาวครับนี่โอ้โหแซ่บๆมะนาวเป็นลูก สดๆมันเป็นเมนูที่บ้านๆนะทุกคนอันเนี้ย น่ากินมากโอ้โหมีซีดด้วยขนาดท้องเสียเนี่ยยังมีซีดด้วย
อืมอยากกินนะทุกคน
โอ้โหดูดิ เนี่ย ช่ำๆแบบเนี้ยแล้วก็นั่งดู Netflix นะแล้วก็จิ้มกินไปนะโอ้โหโคตรฟินน่ะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไป
จัดจานค่ะ
จัดจานที่สวยงามตามสไตล์แม่บุ๊คครับไปครับ นี่น้องบีบีมาด้วยบีบีหิวไหม
บีบีหิว
หิวไหมคะลูก
หิวค่ะ
นี่กลับมาจากโรงเรียนก็ถ่ายงานเลยนะฮะทุกคนป้าฝนนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ถ่ายช่อง BB Memory อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่จำได้ป่ะอ่ะลองให้นับดูว่าถ่ายมากี่ครั้งแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
จำไม่ เออ
จำไม่ได้อ่ะครั้งแรกฝนถ่ายกับเราที่ไหนถ้าจำไม่ได้
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่กลับบ้านครับ
เราว่าได้กลับบ้านแน่ๆเลยจำ
ครั้งแรกที่ไหนฝนคิดดีๆ
ครั้งแรกก็ ครั้งแรกก็ต้องที่บ้านคุณสิ
ครั้งแรกที่สเวนเซ่นเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นมันตอนเจอกันครั้งแรกโอ้
ครั้งแรกอะไรมัน ตอนที่เธอแนะนำผู้ชายให้ฉัน
โหย้อนไปถึงทเวนเซ่น
แกนจ้า
น่าจะเคยพูดไปแล้วนะทุกคน <laughs> เฮียกับบุ๊กอ่ะเจอกันแล้วบุ๊กอ่ะพาเฮียไปหาเพื่อนครั้งแรกก็คือไปหาป้าฝนครั้งแรก
เพื่อน เออ
ที่สเวนเซ่น
ข้าวสาร
ต่อข้าวสาร
หัวมุมน่ะตอนนี้มีอยู่เปล่า
อ่าจำได้ ยังอยู่
เฮ้ย
จริงเหรอ
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันไหนวันไหนเราไปกินกันไหม
โอ้โห จำไม่ได้หรอมันไม่ใช่ปิดแล้วหรอ
มาวันไหนเราไปกินกันไหม
อยู่ชั้นสองจำได้ป่ะพอขึ้นบันไดปุ๊บนั่งตรงนั้นเลยเอาละรื้อความหลังกันละ
จำไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นสเวนเซ่นข้าวสารหัวมุม
อ่า ตอนแรกเห็นบาสบาสรู้สึกไง สมัยนั้น
ดูวัยรุ่นดีเนาะ
มึงชอบ
อ่ะ
มึงชอบงี้เหรอวะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝนพูดอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นแบบวัยรุ่นดี
เอาดีๆ
เราดูวัยรุ่นดี
ตอนนั้นผมตั้งตั้งเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูผมตั้งตั้งมีหนวดมีเขา
วัยรุ่น แล้วนางผอม
อ่า
มึงเอาอย่างนี้จริงเหรอวะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่จริ
มึงเอาอย่างนี้จริงเหรอวะ
ง ไม่จริง
เอาดีๆฝนเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่จริง ไม่จริงแม่ก็พูดเกินแม่ก็พูดเกิน
แม่ก็พูดเกิน
พูดเล่น
ก็คือเจอบ้าครั้งแรกแล้วพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่
ไม่ใช
บอกว่า
อ๋อ
่
ดูวัยรุ่นดี
อ๋อดูวัยรุ่นดีเออแล้วมาแล้วมา
เอ อ
<laughs> เร็วต้องมีอะไร บีบีดูดิป้าฝนเจอป้าครั้งแรกบอกว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอวะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
บีบี
หมายถึงวัยรุ่นดี
ไม่ใช
ป้าป้า
่
วัยรุ่นดี
หล่อไหม หล่อใช่ไหมหน้าเหมือนใคร
เป็นมามา
เหมือนอาม้าเห็นไหมเนื้อคู่กันต้องเหมือนกันแต่รู้ป่ะแม่บุ๊กอ่ะเอารูปเฮียไปลงเพจ
เฮ้ย
Facebook รูปนี้ เหมือนพี่ตีกับพี่บี
อีกคนนึงอ่ะ
คนบอกว่าเหมือนกันมาก
อีกคนนึงด้วยเหรอ
อีกคนหนึ่งอย่าเรียกว่าคนต้องเรียกว่าสัตว์แม่บุ๊กเอาหน้าเฮียไปเปรียบกับสัตว์รูปนี้ครับ หมามาให้ป้าเป็นหมา อ่ะมายำมะนาวข้าวคั่วน้ำปูหลั่นล้าทะเลดองวันนี้ต้อนรับป้าฝนนะครับมีหลายคนบอกว่าอยากให้ป้าฝนมากินด้วย
ไปเลยค่ะ ใช่บอกคิดถึงป้าฝน
ฝนนึกให้ได้นะเรากินกันครั้งแรกที่ไหน ถ่ายช่องเนี้ยครั้งแรกที่ไหน อ่านึกให้ได้
ไปเลยจ้ะ
กินไปด้วยนึกไปด้วย
ก็ต้องที่นี่สิที่ไม่มีแอร์
ใช่ ต้อง ไปเร็ว
มาก็มั่ว
ครั้งที่สองร้านฉันเกาหลีไส้ย่าง
ใช่แต่ครั้งแรกกินอะไร
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ป้าว่าเฉลยเลยก็ได้อะไรคะ ป้าก็เฮียก็ไม่รู้ทุกคน
อารมณ์เหมือนหมูสามชั้นเกาหลีย่างอารมณ์นั้นไม่มีแอร์อะ
ที่นี่ป่ะ
ใช่ที่ร้อนๆเลยอ่ะ
อ๋อที่ย่างหมู
ที่เธอนั่ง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 ตรงนั้นนางก็ก้ม
อ๋อ
เอ
เหม็น
มันมันอร่อยไง
ออันนั้น ก็คือคลิปนั้นคลิปแรกคลิปที่สองคือกินที่บ้านป้าฝนคือไส้ย่างเกาหลีคลิปที่สามคือ
กิน ใช่อ่า
ปูดอง
กินที่ไม่ใช่ม้าถ้าม้าจำไม่ได้อย่างงี้ม้าออกออกไปเลยครับ
อันไหน <laughs> เดี๋ยวออกจริงนะงอนนะ
เนี่ยเนี่ยออกเนี่ยโดนไล่ออก
งอนนะ
ครั้งที่สามกินที่พัทยา
เออซาซิมิ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อาซาซิมิและ
ล็อบสเตอร์
และครั้งที่สี่กินปูไข่ดองตรงนี้
ใช่
และนี่คือครั้งที่ห้าที่ฝนถ่ายอ่า
ไปเลยค่ะเพื่อน
ทุกคนอันนี้คือแม่บุ๊กทำรอป้าฝนไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะดองไว้เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าอร่อยมากนี่กินกับนี่เลยน้ำยำปลาร้าไอ้น้ำยำปูร้าป่ะ
อืม
ใช่
ข้าวคั่วจุ่มไปจ้ะทุกคนดูครับนี่ฮะชัดๆน่ากินไหม
ไปเร็ว
ปูร้า
อ
กินเร็วค่ะชิมื
เอาเลย
ม
เลยกุ้งดองกับแซลมอน
อื ม
อืม น้ำยำสุดยอดมากแต่อยากให้ดูจานป้าฝนแม่บุ๊กทำให้นี่คือเส้น็เล็กตาดอกบัวนะฮะ
เส้นเล ก ใช่ เส้นเล็กลวกให้จ้องหนึ่ง
น่ากินมากเอาไปคลุกอะไรครับอันนี้
ใช่น้ำมัน
คู่กับอะไรแม่อืม
อืมแล้วกินยังไงอันนี้ต้องตัดหางก่อน
ไม่รู้นางมีวิธีของนาง
เหมือนทานกับข้าวนั่นแหละ
อ่ะอยากรู้ว่าฝนกินยังไงอ่ะจะบอกว่าฝนเนี่ยสไตล์แม่บุ๊กอะไร
อืม
ดูเขาดูบีบี <laughs> เขาดูใหญ่เลย <laughs> เขาเป็นคนชอบสังเกตนะบีบีอ่ะ เขาจะดูว่าฝนทำยังไง
นะลูกนะ
ฝนเนี่ยจะสไตล์แม่บุ๊กเลยจะจัดจานเรียบร้อยมากแบบนี้
แล้ว
อืม
หาง
ป้าสไตล์ใครคะ
เฮียก็คือสไตล์บางบอนนะฮะ
ตายตัวเอง
ไม่ใช่บิววราพร
อุ้ย หลายคนบอกว่าอยากให้อยู่ด้วยกันนะทำคลิป
ใช่มาก็อยากเห็นนะป๊าป๊าลองอยู่บ้านสวนกับบิวหนึ่งคืนได้ไหมคะ
บอกว่าเละ
เดี๋ยวอีก เอาตั้งแต่จัดเสื้อผ้ากันเองไปบ้านสวนแล้วก็อยู่กันด้วยกันหนึ่งคืนแล้วอีกวันหนึ่งมาไปรับกับธนิน
มาคิดว่ามาไปรับมาจะเจอสภาพอะไร ถ้าเกิดเฮียอยู่กับบิวสองคนนะ
อืม
รับรองทุกคนรองเท้าบินไปอยู่ที่หลังบ้านอีกข้างนึงอยู่หน้าบ้าน มา
ทำไมอะป๊า
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะป้ากับบิวมันเป็นนิสัยเหมือนกัน โอ้โหทุกคนนี่ทะเลดองกินกับเส้นเล็กเส้นเล็กตาดอกบัว
เป็นไงบ้าง
กระกระเทียม
นะนี่ ซื้อในตลาดเลยนะเนี่ย
กระเทียมเหรออ๋อใช่เพราะมันแช่น้ำมันไง
จะออก
อืม เอาของดองกินกับเส้นเล็กอร่อยมากราดซีฟู้ดด้วย นี่
มีข้าวญี่ปุ่นหนาวปะ
เส้นเล็กอร่อยสุด
นี่นี่
นี่แบบนี้ทุกคน
พักก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็ราดนี่เลย น้ำยำมันเนี้ยไปทำตามก็ได้นะทุกคนเอาแซ่บมาก
แม่บุกทานไหมฉันป้อน
ไม่
วันนี้แม่บุ๊กแบบไม่ไหวจริงๆทุกคนคือเขาลุกขึ้นมาทำคลิปได้ก็บุญแล้ววันเนี้ย
ใช่
เขาพอเขารู้ว่าเพื่อนเขาจะมาอะไรเงี้ยเขาลุกขึ้นมาเลยตอนแรกว่าวันนี้จะเข้าโรงพยาบาล
ไม่ไหวอาม่าก็บอกให้ไปโรงพยาบาล
บีบี มาม่าไม่ไหวแล้วลูกดูดิ
ฝากให้กำลังใจหมาม้าหน่อยค่ะ
อืมให้กำลังใจโอ
ให้กำลังใจนะลูก
้
เมื่อคืนป๊าป๊าลูกตื่นมาลูกบอกว่าฝันร้าย
นี่ หืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
มือ
แล้วให้ป้าฝนฟังว่าอะไร
บีฝันอีกแล้วเหรอลูกฝันว่าอะไรคะ
ป๊าป๊าตัวพอง
บางทีฝันบางทีไม่ฝัน
อ๋อ
<laughs>
บางทีก็คือฝันบางทีก็ไม่ฝันแล้วฝันคืออะไรเมื่อคืนที่ร้องไห้ตื่นขึ้นมา
ฝันไม่กล้าบอก
บอกมาเลยบอกป้ามาเลยมาอ่ะบอกมา นึกอะไร
ฝันว่าป๊าป๊าเอาแบบว่าที่มันสูบลมแล้วป๊าป๊าเอาปากไว้แล้วป๊าป๊าก็งับไว้แล้วป๊าป๊าก็บีบบีบแล้วป๊าป๊าก็บอกว่าเอาน้ำมาให้หนู หนูก็เอาน้ำไม่ทันหนูก็แบบว่าป๊าป๊าก็สลบเลยหนูก็ร้องไห้ตื่นขึ้นมา
อ่ะมีใครรู้เรื่องไหมครับฝันของเขา
ฝันว่าป๊าป๊าสูบลมใช่ไหมฝันว่าป๊าสูบลมใช่ไหมลูก
แล้วยังไงต่อ
มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อ๋อมีอีกเรื่องนึงเหรอฝันอะไรเรื่องเหรอเมื่อคืนน่ะ
สอง
สองเรื่องอ่ะเรื่องที่สองเรื่องอะไร
หนูตื่นขึ้นมา
เออตื่นขึ้นมา
แล้วหนูเจอเป็นเหมือนผู้หญิงคนนึงอะ
ตื่นขึ้นมาเจอผู้หญิงคนนึงป้าฝนฟังดีๆนะ
อืม
แต่จริงๆมันคือผ้า
อ้าว
คือผ้า
อืม
เป็นผ้า
แปลหน่อยครับมะ
ผ้าที่หมามาคุมโคมไฟนะคะเขาตื่นมาเขาตกใจคิดว่าเป็นผู้หญิง
อืม
อ๋อเดี๋ยวขึ้นรูปโคมไฟให้ดูตอนให้บุ๊กคุมคุมผ้า อ๋อมันเป็นโคมไฟ
แล้วแล้ว แล้วบีบีก็ทำแบบว่าหันหลังไปหาปูปลาแล้วหนูก็ปิดหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อบีตื่นมาบีเห็นโคมไฟคิดว่าเป็นคนใช่ไหม
นอนนอนปิดหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วบีกลัวไหมลูก
กลัวจริง
กลัวมากเลยเหรอคิดว่าใคร
ใช่หนูคิดว่าคิดว่าเป็นผู้หญิงไง
อ๋อมายืนมองบี
ใช่ผมยาว
อ๋อก็คือผ้านั่นแหละใช่ไหมที่คลุม
ใช่
ผ้าคลุม
โคมไฟ
แล้วหนู
โคมไฟ
อ๋อ
จริงๆอะบุ๊กเป็นคนที่ชอบนอนแล้วเปิดโคมไฟทุกคนแต่เฮียไม่ชอบไปปิดอยู่นั่นน่ะ
ทุกคืนทุกคืนหรือเปล่าฝนบุ๊กต้องเปิดโคมไฟนอนแต่พอบ้าทำงานเสร็จมาขึ้นไปข้างบนห้องจะต้องดึงปลั๊กไฟออกทุกครั้งแล้ว
อืม อืม
ทำไมอะ
บ้าชอบไปห้องมืดสนิท
ไม่ได้เผื่อมันฉุกเฉินเรามีลูกเล็กใช่ไหมทุกคนหรือว่าบางทีเราแบบอยากลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากสวีทไงมืดๆอะไรอย่างงี้ไง
มืดอะไรเดินเตะไปหมด
เดินเตะไปหมด
เหยียบไปหมดกว่าจะถึงที่นอนตัวเองเพราะว่าบุ๊กกับเฮียจะนอนแยกกันนะทุกคนบีบีจะนอนตรงกลางแล้วแบบ
อย่าใช้คำว่าแย่นอนที่เดียวกันแต่บีบีนอนตรงกลาง
ใช่แต่หมายถึงว่าเรานอนคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรานอนเตียงเดียวกันไม่ได้มันเล็ก
แล้วก็ชอบนอนข้างใน
มันไม่กรอบเหมือนเย็น
ชอบนอนข้างในแล้วก็นอนดึกกว่าคนอื่นทุกคนต้องข้ามบุ๊กข้ามบีบีอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วดึงปลั๊กเสร็จแล้วเตะทุกคนเลย <laughs> เตะหมดเลยอะเตะหัวมั่งเตะขามั่ง
เส้นเล็กแอบเข้ากับข้าวญี่ปุ่น
อ่าแล้วกินอย่างนี้
จริงเหรอ
อืม
นางกินเส้นเล็กกับข้าว
เอาเส้นเล็กกับข้าวสวยญี่ปุ่นมากินด้วยกัน
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ฉันกำลังเทรดไงทานอะไรแล้วมันอร่อยกว่ากัน
ข้าวกว่า
อ๋อเอางี้
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวฝนฝนมากินอันนี้กับบาสดีกว่าคนละลูกดีกว่าไหวไหมมาด้วย
อืม
บีบีอันนี้รู้ป่ะอะไร
มะนาว
ไม่ใช่ มะพร้าว <laughs> มะนาวภาษาอังกฤษเรียกว่า
เลมอน
เออมะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า
coconut
<laughs> กล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า
banana
เอ้ยรู้มะม่วง
mango
อ่ามีดมีดมีด
ป๊าป๊า
อิโตอิโต
อิโต
โอ้ย เอาหมดไม่ต้องการตีเลยรู้เลย อีโต้ ชอบชอบชอบ ใครไปสอนเขาว่าอีโต้เนี่ย ส่วนอันนี้เรียกว่า
เลมอน
อ่าเลมอน
มันชอบเห็นเลยป่ะป๊าป๊ากับบิวอะชอบแกล้งกันว่าอะไรนะคะ
อ่า โอ้โห
บาสหมูเลยนะ
บะตอนเด็กๆเฮียกับบิวอ่ะมีไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่านะ
มากับพี่มันก็เป็นเออ
เป็นเหรอฝนมีพี่น้องไหม
ไว้มีลูกคนเดียว
ไม่มีมีแต่ลูกพี่ลูกน้อง
อ่าชอบเล่นไงป่ะเฮียกับบิวตอนเล็กๆอ่ะชอบเดินไปบิวหมู ไอ้นั่นก็บาสหมา ไอ้บิวหมูบาสหมาพอโตขึ้นมาเราไม่รู้สึกว่ามันเจ็บยังไงวะไอ้คำเนี้ยมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่แต่ตอนนั้นอ่ะ
จนมาถึงทุกวันนี้
ไม่ยอม
ไม่ยอมต้องต้องตีกันต้องดีด
เออ
มากับเต้าก็เหมือนกันคุยกันไปคุยกันมาบุกควายตั้มควายบุกควายตั้ม
พูดยังไง
ทะเลาะกันแล้วแม่ก็ตีอ่ะ
เออเหมือนกันทะเลาะกันแม่ก็ตีเหมือนกันไอ้บิวควาย ไอ้บาสหมาอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเลเวลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆมันจะหาสัตว์ที่แบบสัตว์ที่มันเจ็บอะ
ไม่สัตว์อันนี้แหละแต่ว่าเลเวลความพูดอะมันจะใช่
ความแรงใช่ไหมแต่พอโตมาบาสหมูมันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรแต่ตอนนั้นมันเจ็บมากเลยนะไอ้คำพวกเนี้ยฝนเคยเป็นไหมไม่
ลูกพี่ลูกน้องเรียบร้อยเออแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ
อ๋ อ
hardcore เท่าไหร่
อืมดูครับทุกคนนี่ครับ แซ่บๆเปรี้ยวๆนี่บีบีดูนะป้าจะกินมะนาวเนี่ย
โอ้ยทำไมหยดนี้ไม่ใช่บาสโอ้ยทำไมหยดนี้ไม่ใช่บาส
เนี่ย เต็มโต๊ะเลยพร้อมยังลูก นับ
หนึ่งสองสามไปเลย
ชัวร์ไหม
ปลาหกแล้วปลาหกแล้ว
หกแล้วทำยังไง
ปลากินเลยไม่ต้องนับแล้วกินเลยไม่ต้องนับแล้วกินเลย
อ๋อไม่ต้องนับเลยนะแต่หกแล้วต้องทำยังไง
ปลา
โอเคโอเค จะบอกทุกคนว่าน่ากินมาก
โอ้ ย เชื่อละ
ไม่ไม่ได้ทุกคนจะบอกว่าเนี่ยน่ากินมากเลยมันเปรี้ยวมากๆเลยนะมันใส่พริกแบบเนี้ย ใครที่ทำไม่เป็นนะดูแบบแม่บุ๊กไว้ไปทำยำตาม
ไปกินเลย
โอเค ต้องบอกเลยว่า
ปลาหกแล้วกินเลย
อ่ะหกแล้วทำไงอ่ะ โอ้ พร้อมนะให้กินฝั่งไหนคะ
ป๊าป๊าห้ามพูดอะไรอีกนะ
อ่าโอเคไม่พูดแล้วให้กินฝั่ง
อ้าวอ้าว
อ่าแล้วเข้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กินเลย
โอเคนะ
ไม่ใช่เอียงตรง
อ๋อต้องตรงตรงเข้าอย่างนี้เลยใช่ป่ะอ่าตรงตรงแล้วเข้าไปอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วมาม่ากินได้ไหม
ใช่ ใช่ อ้าปา
อ่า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 พร้อมยังอ่ะ
กแล้ว
พร้อมแล้วนะแล้วป้าฝนกินหรือเปล่าป้าฝนก็ไม่กินน่ะโอ้โอ้โอ้ เป็นการทดสอบความอดทนของเขา
หนึ่งสองสามไป
อ่าชัวร์ไหม
ป้า
ไป อือหือ อือหือฝนไปราดนี่ด้วยนะ
ไม่ก็อยากกินแล้วนะเนี่ยน้ำลายไหล
นี่ดูอ่ะฝนต้องราดด้วยราดอันนี้ถ้าไม่ราดนี่มันเปรี้ยวเกินไป
ไม่ต้อง
เอาราดแล้ว
อ่าราดไปอ่า
ราดให้ชุ่ม
แม่บุ๊กเอาด้วยอ่ะดูดิ
ระวังท้องเสียนะ
ไหนลองดูลองดู
อ่ะพร้อมกันแม่บุ๊กท้องเสียอยู่นะได้นะ มันแซ่บไหม
มันชื่นใจมากเลยอ่ะ
เป็นไง
อืม
แซ่บไหม มันเหมือนผลไม้ชนิดนึงอ่ะบีบีเขาดูใหญ่เลยเขาอยากกินนะ
เอาคุณพ่อ
อุ้ยวัวแลบลิ้น
อืม
เป็นไง
อืม
ทุกคนลงไปทำตามดูมันแซ่บมากมันกินเข้าไปมันเหมือนจะแบบทรมานนะตอนแรกอ่ะแต่พอกัดไปเรื่อยๆมันหวานแบบที่ฝนบอกเลยอ่ะ
ก็ให้พรุ่งนี้ไม่ต้องถ่ายคลิปทุกคน
<laughs> ท้องเสีย
อืม
นี่เขาว่าเขาจะไม่กินนะเนี่ยแต่เขาไม่ไหว เป็นไงแซ่บไหม
กินแค่แค่เกล็ดเกล็ดเนาะเหมือนอารมณ์ทานส้มใช่ไหม
อืม ถูกต้องใช่
มันแซ่บอ่ะ
แต่เหลือแกนไว้นะจ๊ะ
ใช่
กุ้งด้วยจ้า
อืม แค่นี้พอเนาะ
ใช่ไหมใช่พอ
แค่นี้พอเนาะ
อืมพอพอเพื่อน
ใช่พอแล้วแค่นั้นเลย
อืม
หูแซ่บอ่ะกินนี่ตามด้วยมา อือหือ แล้วมะนาวเราซื้อมาสามสิบลูกเราปอกหมดเลยอ่ะ เนี่ยทุกคน
อืม
อือหือมันแซ่บมากนี่ แล้วราดแบบเนี้ย เนี่ย
อืม
มา
มาไปเอาของดองไปเวฟก่อน
แสดงว่าต้องเป็นมะนาวที่สด
ไม่ไหวแล้วฝนเขาบอกว่าอะไรตอนแรกเขาจะไม่กินตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
กินแต่ว่ากินน้อยไง
อยากกินแล้ว
นี่ไงนี่ไงกินแซลมอนกินแซลมอน
เขาอยากกิน
เธออยากกินมะนาวอ่ะ
อือหือ
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปหาให้
มาเร็ว
อือหือทุกคนตอนนี้แม่บุ๊กจะเอาไปเวฟแล้วนะครับตอนแรกเขาไม่กินนะครับไม่ไหวแล้วครับ
ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปก็รู้เรื่องค่ะ
อืม อืม
ได้ลูก
อืมคนเอาเส้นเล็กไปคลุกกับกระเทียมเจียวใช่ไหม
ใช่
อร่อยมากอ่ะกินกับทะเลดองแล้วสุดยอดตอนนี้แม่บุ๊กไปแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
เอาไปเวฟกี่นาทีครับวันนี้
สามนาทีค่ะ
ไปเลยครับทุกคนดูหน้าบีบี
อยากกินอยากกินมะนาว
บีบี ของบีบีก็มีข้าวแล้วทุกคน
โอ้ยหนูรอมะนาวหนูคะ
เป็นแซลมอน
เดี๋ยวคุณแม่มานะลูกนะ
โอ้โหทุกคนราดอย่างนี้เลย
อันนี้ไม่สุกนะคะแซลมอนไม่สุกเอาไหมคะ
บีบีกินได้ค่ะบีชอบค่ะไปเลยค่ะนี่ป้าฝนป้อนเลยนะเนี่ย
เอาไหมคะ มาลูกมา
ไปอ้าม
นี่อันนี้ไม่สุกพอลูก
อ้าม เขาหิว
โอเค
ขอบคุณค่ะโอเคนี่ฮะทุกคนดูคำนี้ครับ โอ้โหน่ากินมาก ไปจ้ะ อืม
ผักกรอบๆนะ
มาแล้วจ้าเวฟไปกี่นาทีมาฝั่งนี้ไม่เป็นฝั่งนู้นหรอนี่ สามนาทีได้แบบนี้ครับ
อ่า thank you
เฮียชอบถามฝนว่าในมุมคนดูอ่ะเวลาดู
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันตอนเช้าอ่ะโต๊ะข้างๆกำลังดู YouTube ช่องโบอยู่
ใช่ตลกมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยากรู้ว่าแบบในมุมคนดูเห็นแบบดูแล้วมันรู้สึกยังไงเพราะว่าในมุมคนกินเนี่ย
อืม
คนทำเนี่ยมัน feel คนละแบบกับคนดูเนาะ
อือฮึใช่
แล้วเราเชื่อจริงๆนะว่าทุกคนอ่ะเวลากินข้าวต้องดูเราเพราะอะไรป่ะเพราะที่เราไปกินข้าวในวันนี้ที่ที่บอกไปอ่ะเพื่อนๆนั่งอยู่โต๊ะข้างๆแต่เขาจำเราไม่ได้นะเขานั่งดูคลิปโบไปแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเรือไป
อืมอร่อย
<laughs> มันคงฟินเนอะดูคลิปไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่คอยติดตามนะฮะบีบีผลไม้บีบีชอบผลไม้อะไรที่สุดคะลูก
ผลไม้
อ่าผลไม้บีบีชอบอะไรคะ
องุ่นไหม
อืม
สตรอเบอรี่
อืม
Thank you.
ชอบกินสตรอเบอรี่
ใช่
เฮียอยากมี feel แบบนี้มากเลยอะ feel เอาเพื่อนตัวเองมานั่งกินด้วยอะซึ่ง
ทำไม ทำไมป้าไม่พามาคะ
ไม่กล้าพามาไง
ทำไมอ่ะ
กลัวมันเผา
แสดงว่ามีคดีเยอะ
โอ้โห หลังนี่แผลเวอะเลยถ้ามาเนี่ย <laughs> ล้อเล่นอยากพาเพื่อนมานั่งกินมากใครอยากให้เฮียพาเพื่อนมานั่งกินคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะพยายามพามาให้ได้เลยเอาสักคนหนึ่งวันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้าง
สนุกหน่อย
สนุกไหม
อืม
ชอบไหมลูก
teacher คิดถึงไหมคะ
อืมไม่ได้ไปตั้งหลายวันเนี่ย
มาชอบที่แม่ครูโบ เอฟ ชุดไม่ทันเนี่ยแหละลูก
<laughs> ชุดแม่บุ๊กขายวันแรกทุกคนไลฟ์สดวันแรกภายในหนึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงแม้แต่ป้าฝนยังต้องมาบอกว่าอะไรนะ ทำไมมึงไม่เก็บให้กู
ก็คนแอบเคืองคน
ทำไมมึงไม่เก็บให้กูสักตัวหนึ่งคอลเลคชันต่อไปรอเลยเร็วๆนี้ฝนว่าบุ๊กทำเสื้อผ้าเหมาะไหม
เหมาะดิเขาใส่เสื้อผ้าสวยนะ
โอ
อ๋อ
้ ค่ะ
เหมาะเป็นคนเปิดร้านอาหารหรือขายเสื้อผ้ามากกว่ากัน
สองอย่างเลย
สองอย่างเลย แล้วความฝันของเขาคือการเปิดร้านหม่าล่านะเขาบอกอะ
ทำไมต้องหมาล่า
บ้านเขาขายหม่าล่าอยู่ไง
อ่ะที่บ้านมาเปิดเหรอคะ
อ่า
แต่ความฝันมาคืออะไรรู้ไหมความฝันมา
อ่า
วันนี้ตอนที่ฝนมาบ้านบุ๊กเมื่อเช้าทุกคนแบบเขาก็คุยกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเพื่อนที่แบบอีกอีกกลุ่มนึงใช่ไหม
อืม
แล้วมาก็ยืนฟังอยู่มาอยากได้ความฝันมาเหมือนเพื่อนเขาคนนั้นเลยตื่นมาเลยนะฉีดน้ำหอมนั่งสวย
เราสองคนกำลังวางแผนเกษียณกันอยู่อีกประมาณสักสามสิบปี วางแผนกันอยู่ <laughs> สามสิบปีในมุมฝนเห็นบุ๊กมาตั้งแต่แบบว่าแรกๆเลยอะตั้งแต่คบกันมาเลยตอนนี้เห็นบุ๊กมีครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
คือแม่บุ๊กอะเดิมแล้วอะเขาเป็นคนที่ดูแลคนอื่นตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกตั้งแต่เดิมอยู่แล้วเป็นนิเป็นนิสัย
เออ อ่ะ มันเป็นนิสัยเขาจริงนะไอ้เรื่องดูแลคนเนี่ย
ใช่เป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งแบบมีลูกแล้วเพิ่งมาเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นของเขามานานแล้วรักสะอาด
อ่า ใช่ อืม
ดูแลแบบ take care คนคือเขาจะให้คนอื่นก่อนแล้วค่อยให้ตัวเอง
อืม
คือเคยคิดในใจไงแบบวันหนึ่งเขามีครอบครัวมาเขาต้องแบบดูแลแบบได้อย่างดีแน่นอนอย่างเงี้ยเอือก็ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรเขาหรอกแค่แบบอยากให้เขาเจอคนดีอย่างเดียว
อืม อ ม ก็ อืม อ๋อเอาดีอันนี้ดีไหม
ดีสิ ดีสิ
พูดเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้อะมันยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่นะตอนนั้นไง
อ๋อป้าอยากรู้ว่าทำไมมาชอบแบบดูแลคนอื่นหมายถึงว่าต้องให้คนอื่นก่อนอะไรเงี้ยเขาเป็นทุกครั้งนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะเวลาเขาซื้ออะไรมาเขาจะต้องให้เฮียก่อนหรือไม่ก็ให้ลูกก่อน ทำไมถึงแบบ ต้องเป็นอย่างนี้อยากรู้
มันมีความสุขเวลาที่แบบเราได้ให้เขาแบบเห็นเขาแบบได้กินในสิ่งที่แบบเขาชอบอะไรเงี้ยหรืออร่อยเราก็อยากให้เขากินก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ทำไมพอเราเวลาได้เงินมาอันนี้เก็บก่อนเลย ไม่ได้ไม่ให้ปะเลย อันนี้ไหนๆก็ถามเลย
แม่ทำถูกแล้ว
ให้บีบีไง
เงินมาปุ๊บเก็บก่อนเลยนะแต่แต่ถ้าเป็นอาหารแล้วหรือเป็นเรื่องอื่นนะเขาดูแลเราก่อนเลยนะเฮียวางแผนมาแล้วทุกคนอีกสองปีเฮียจะมีคนหนึ่งที่เอบีเวโบไปพูดกันนะว่าเฮียไม่มีน้ำยาบอกว่าเอ้ยไม่มีลูกหรอกพูดตั้งนานว่าจะมีลูกเฮียวางแผนไว้แล้วว่าบีบีหกเจ็ดขวบ เราจะมีคนหนึ่ง ให้เป็นน้องบีบีจะเอาน้องไหมบีบีบอกตลอดเลยว่าอยากได้น้องเนี่ย
ถ้าอยากได้น้องแม่หนู
ใช่ไหม แล้วถ้าน้องออกมาปุ๊บบีบีจะทำยังไง
จะลูก
ลูบลูบหัวน้องเหรอโอ้ยหน้าเขามีความสุข
จุบน้องไหมคะ
หนูก็จุ๊บน้อง
มากเลย จุ๊บน้องไหม
ถ้าน้องถ้าน้องอ้วก
จุ๊บ
เออถ้าน้องอ้วกอ่ะ
แม่หนูจะจุ๊บน้องดูดเลือดน้อง
จะดูดเลือดน้องเหรอบีเป็นแดกคูล่า
ไม่ใช่ ฮาพุดเล่นฮาพุดเล่น
อ๋ออุ้ยเขาหน้ามีความสุขมากเลยพูดเรื่องน้องอ่ะ
อะไร น้องอื้อหนูก็พาไปอื้อ
แล้วบีบีต้องเป็นคนล้างนะ
เอาไม่ได้
ทำไมอ่ะเอ้าไหนบอกรักน้องไง
ป้าก็ล้างเลยป้าล้างเลยอะไรน้อง
แล้วบีจะอุ้มน้องไหม
อะไรน้องขี่ป้าล้างหมดเลย
แล้วบีบีจะอุ้มน้องไหมคะ
เออบีอุ้มน้องไหม
ไม่จะบอกว่าถ้าน้องทำอีกหนูจะบอกว่าน้องอย่างนี้ทำไม่ได้นะ
อ่า โอ้ย จริงเหรออยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ตั้งชื่อหรือยังมีชื่อว่าอะไร
มาเลเซีย
โอ้ จะไปมาเลเซียเหรอ สรุปน้องชื่ออะไรนะ
มาเวล
มา
มาเวล
มาเวลเหรอ
มาเวลเหรอ
มาเร็วเหรอมาเวล
ข้าวเมีย
อะ
ข้าวเมีย
ข้าว ฝนงงมากฝนนึกขนาดหันดูอะ
ตั้งชื่อให้อะไร
เอาตั้งชื่อเร็วตั้งชื่อน้องชื่ออะไรเร็วป๊าป๊าจะได้รู้
มิลา
อ๋อนะแต่ป้าอยากได้ชื่อสองตัวเป็นตัว B อ่ะ บี บี แล้วก็ บี หน้าเอาไหม
บุ้มไหม
ฮะบึ้มบึ้ม ลูกอะไรชื่อบึ้มบึ้ม บึ้ม
นับหนึ่งถึงสิบภาษาจีนให้หมามาฟังหน่อยค่ะถ้าเขานับ
เออหนึ่งถึงสิบภาษาจีนนี่ป้าฝนไม่ได้เจอนานอยากดูพัฒนาการหลานนับหนึ่งถึงสิบ
อู อี ซือซันอูลิวชีปี
ชี้ปี
ภาษาจีนนี่ต้องนึกถึงอาม่าเท่านั้น
เดี๋ยวโทรหาม่าดูว่าม่าเขารู้ไหมอ่ะลองดูอาม่า
มาสอนภาษาจีนหน่อยหนึ่งถึงสิบค่ะ
อะไรหนึ่งถึงสิบ
หมายถึงว่าภาษาจีน
หนึ่งถึงสิบเจ๊กตาสี่เหงียว
เหนียว
รักจิ๊กโก้เจ้าจับ
กลัวแม่ก็ไปอีกคนแล้ว เหนียวแม่ก็มั่ว
เอามวบ
ป๊าป๊าบอกแล้วอาม่าเขาไม่ได้อาม่าเขาพูดได้ที่ไหนเรา อาม่าเขางูงูปลาปลาไปแล้วบอกว่าตัวเองพูดภาษาจีนได้ไง
โอ้โหเจ๊กหนอตาสี่เหงียวรักจิ๊กโก้เจ้า
เหนียว
เอาไหมล่ะ
เจ๊กหนอซาเหงียวมันมีที่ไหนนะเหงียวอ่ะแม่
เหนียวเหนียวเหงานั่นแหละมี
ไม่มี อ่าโอเคโอเคแม่
สอซาสี่เหนียว
เหงียว
นักจิกเปิด
ไม่ใช่เจ๊กหนอซาสี่โง่รักเจ๊กป่วยเก้าจับโง่
เออนั่นแหละมันก็ประมาณนี้
โอ้โหเห็นไหมทุกคนเฮียบอกแล้วว่าแม่เขาอะเขาอยากจะเป็นคนจีนเขาอยากพูดไงอยู่โอเคแค่นี้นะแม่
อ่ะบิวอยู่ไหมนี่ อ้าว
ที่แม่นับมาเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแต่ที่บีบีเรียนอะภาษาจีนกลางก่อนจะลาไปเฮียขอพูดเรื่องที่ค้างคานะฮะตอนไปซื้อของเสร็จใช่ป่ะแล้วเฮียลงไปซื้อกาแฟแล้วเขาเข้าร้านอเมซอน
อืม อืม
เฮียก็รู้อะร้านนี้เขาจำเฮียได้เขาจะแบบจำได้จะเห็นเห็นหน้าแล้วคือเขาจะแบบเขาไม่กล้าพูดกับป๊านะแต่เขาแบบจะซุบซิบกันว่าเนี่ยเฮียบาสมาอะไรเงี้ย
อืม ใช่หรือเปล่าเขาซุบซิบว่าคนนี้แหละที่ชอบทำกาแฟหกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่เขาเข้าไปใช่ไหมทุกคนแล้วฝนก็ลงตามไปด้วย
ก็ซื้อกาแฟด้วย
แล้วไปไปซื้อกาแฟด้วยกันไงแต่แม่บุ๊กไม่ได้ลงไปเขาก็แบบยิ้มหวานยิ้มหวานเงี้ย
เอ้าเขาสุบสิบสุบสิบไง
เขาซุบซิบกันเขาประมาณว่าดูเฮียบาสเนี่ยแม่งพาเมียน้อยมาด้วย
ก็เลยให้ข้อคิดว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
แล้วฝนทำไงป่ะพอเขาแบบคึกแค่คึกแค่กันฝนทำอย่างนี้แหละพี่บาสกินขนมปังไหมครับพี่บาส โอ้โหเท่านั้นแหละแม่งหันไปคุยกันป้าต้องฝนขึ้นรถก่อนเลย ผลักฝนออกจากร้านไปแล้วรู้ป่ะจังหวะผลักฝนไปอ่ะ ป้ารู้เลยว่าเขาคิดว่าอะไรโอ้โหดูดิให้ผลักเมียน้อยขึ้นรถไปก่อนโอ้โหแล้วแล้วบาสต้องยืนอยู่ตรงนั้นน่ะรอกาแฟแล้วเขาแบบนั่งชงยิ้ม
อย่าเชื่ออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นทุกคนถ้าเจอเฮียกับผู้หญิงที่ไหนนั่นแหละคือเพื่อนกันไม่มีอะไรให้บีบีเป็นคนลาดีกว่าฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายว้า